99 คืนในป่า มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเรานั้นได้รับบทเป็นปีศาจกวางเพื่อไปแกล้งเพื่อนใน map นี้ ก็โดยเราในวันนี้นะครับ ผมเนี่ยได้ชวนเพื่อน 2 คนมาเล่น map นี้ด้วยกัน โดยช่วงแรกเนี่ยเราก็จะทำเป็นตีสนิทเล่นด้วยกันปกติ
กลัวกลัวใครกลัวบ้าง
เฮ้ยเห็นกล่องสมบัติว่ะเดี๋ยวกูหนีไปเปิด
นะครับแบบไม่ให้เขารู้แล้วช่วงท้ายผมก็จะเปลี่ยนเป็นปีศาจกวางที่โคตรจะเกรียน
เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องไห้เพื่อนกูยังอยู่ดียังนอนในศพอยู่
เป็นปีศาจกวางที่สามารถขโมยผักได้ ไล่ฆ่าเขาได้ก็มาดูว่าเขานั้นจะตกใจไหมถ้าเกิดปีศาจกวางนั้นเล่นผิดแปลกไปจากปกติ
อุ้ย ไอ้เหี้ยกวางตัวเล็กเหรอ อุ้ย ไอ้เหี้ยกวางตัวเล็กเหรอ
ตอนนี้เนี่ยพวกเราก็เข้ามาในป่า 99 Forest แล้วนะครับ ผมก็พาเพื่อน 2 คนมาก็จะมีเจ้า l a x i n s c o r 85 กับเพื่อนใหม่ของเราอันนี้ชื่อว่าแมวนะครับ ไหนขอเสียงหน่อยดิแมวน้อย
แมววัด
โอเค ประมาณนั้นนะครับทุกคน ขั้นแรกเนี่ยเราต้องทำให้แคมป์ไฟเราเป็นเลเวล2ก่อนในวันแรกนะ เพื่อที่จะทุกอย่างมันดำเนินไปได้เพื่อน เราต้องทำให้หมู่บ้านเราใหญ่ขึ้นนะ
เคยเห็นช่องนึงเล่นอ่ะช่องชื่ออะไรว่าจูน้อยมั้งที่จะฆ่ากวางอ่ะ
เฮ้ยแต่ฆ่าได้นะคลิปนั้นฆ่าได้จริง อันนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในแคมป์ไฟนี้ อันนี้กูจะบอกเรื่องสยองนะทุกคนฟังให้ดี ทุกกลางคืนเนี่ย
น่ากลัว
ยังไม่ได้เล่า ทุกกลางคืนเนี่ยมันจะมีปีศาจกวางออกมาล่าพวกเรานะ อันนี้บอกไว้ก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น เพราะว่าอันนี้ผมเล่นมาคนเดียวนะครับผู้อื่นยังไม่เคยเล่นเลยสักคน กลัวดิกลัวดิพวกมึงเนี่ย
โอ้ย
อย่าเพิ่งกลัวเพื่อน
ปีศาจกวางอ่ะใช่ป่ะนะใช่ป่ะที่สี่ขา
ไหนไม่อันนั้นหมาป่าเราจะเป็นต้องหาอาหารด้วยตอนนี้นะครับเพราะว่าเราจะมีหลอดอาหารอยู่ฝั่งซ้ายเราจะหิวตายได้นะ
เอ้ยแมวมานี่ดิแมวมานี่ดิกูจะฆ่ามึง
เฮ้ยอย่ากินกันเองอย่าเพิ่งตีกันพวกเราต้องรวมใจกันนะแก๊งเราเนี่ยแต่ตอนนี้เราต้องกลับบ้านแล้วเพื่อนทุกคนตอนนี้มันกลางคืนแล้วปีศาจกวางจะเริ่มออกล่าเดี๋ยวจะพาไปดูหน้าปีศาจกวางนะ
มันเรียกว่าบ้านได้หรอวะ
วันแรกมาเลยไง
วันแรกมันจะยังไม่ฆ่าเราแต่ว่ามันจะโผล่มาให้เราดูเดี๋ยวกูพาไปดูก่อนว่าหน้าตาปีศาจกวางเป็นยังไงมันหล่อเท่ากูหรือเปล่าเอาง่ายๆอย่ากลัวอย่ากลัวนะอย่าเยี่ยวราดกางเกงแถวนี้กัน
ไหนอ่ะไหนอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวกูเยี่ยวใส่กองไฟ
เฮ้ยนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมตาขาว
เว้ยกูเข้าใกล้มันได้ปะ
ลองดิไม่รู้ว่ามันจะกัดหรือเปล่านะคืนแรกอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยจอมันมืดด้วยนี่หว่าอุ้ยเอามันไม่ไล่
อ๋อมันวิ่งไปมันวิ่งไปเพราะวันแรกมันยังกลัวเรามันยังทำอะไรเราไม่ได้
กูไปข้างหลังมันแล้วมันแบบหันหลังใส่กูกูรู้มันจะฆ่ากูแล้ว
ฮะ กวางเดียวหลังไงตูมเฮ้ยวันที่2มาแล้วทุกคนวันที่2มันจะมี trader มาหาเราเราต้องเอาของมาแลกกับมันนะวันแรกเนี่ยมันต้องการเท้ากระต่ายการที่เราจะหาเท้ากระต่ายได้เนี่ยเราต้องฆ่ากระต่ายนะตอนนี้แล็กซี่มีแล้วมียังว่าไอแมวน้อย
นี่ไง
ฆ่ากระต่ายเหรอวะ
มันมีให้แลกสามอย่างอ่ะ
เฮ้ยเขามีกันหมดแล้วนะเนี่ยเขาแลกกันหมดแล้ว
กระต่ายกระต่ายมาดิ
เฮ้ยแมวยังไม่ได้เหรอวะแมว
ตาย นี่ไง
เท้าเพื่อนไม่ใช่เนื้อ
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ยมันไปยังอ่ะไปยังอ่ะ
ยังอยู่เว้ย
เอ้ยอ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยมันต้องการหนังหมาไอ้เหี้ยกูไปเอา หาผิดอัน
หนังหมูหรือเปล่ามึงเอาหนังหมูหรือเปล่า
หาแล้ว
เดี๋ยวรอสักประมาณวันที่ 5 นะครับผมจะไปตายแล้วเปลี่ยนชุดเป็นปีศาจกวางนะเพื่อมาหลอกพวกเขาก็ไม่รู้พวกเขาจะเชื่อหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่กันหมดเลยก็ต้องโดนผู้เล่นเก่าอย่างเราลูบคมนะ
กูต้องไปตีกับหมาป่าเลยเพื่อนเดี๋ยวกูไปตีกับหมากัน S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  ไม่ได้
อันนี้ผมปิดไมค์อยู่นะครับเดี๋ยวผมกลับไปคุยกับเขาต่อก่อนกูมาแล้วเมื่อกี้กูตดไงปิดไมค์ตด
มึงไม่ต้องเกรงใจมึงตดใส่ไปเลยมืด
เฮ้ยมืดว่ะมืดว่ะกลับหุ้ย cutscene มาแล้ว ที่ไหนในป่าสักที่หนึ่งนี่เห็นไหมซากแมวโดนกินวันนี้เนี่ยกวางจะออกล่านะการที่อยู่ข้างนอกตอนกลางคืนอันตรายมากพวกมึงลองออกไปวิ่งดูดิ
เอาดิเดี๋ยวกูฆ่าเองเดี๋ยวกูฆ่ามันเองแล้วถ้ากูอยู่ที่สูงอะ
ที่สูงไม่ได้มันวิ่งขึ้นไป
โอเค
มึงลองไปไกลๆดูดิเดี๋ยวกูรอรับ
เอาดิกูมีขวานตีบวกมาไหม
กลัวกลัวใครกลัวบ้าง
เดี๋ยววะ เฮ้ยเห็นกล่องสมบัติว่ะเดี๋ยวกูหนีไปเปิดแป๊บ
อุ้ยใครร้องไห้วะเพื่อน
ไอ้นี่ไงเด็กที่หายตัวไปนะครับเสียงร้องไห้ที่โผล่มา
โอ้เสียงร้องไห้โคตรหลอนเลย
เป็นกองเป็นกอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยกูโดนกวนกูโดนกวน
<laughs>
ไปไปไปมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ยเช้าพอดีกูฆ่ามันเองโอ้โหไม่หนีไปแล้วโอ้ยเกือบตายแล้วมันทำไมไม่ใช่ทำไมอะ
บอกแล้วมันล่าเนื้อแมวเป็นอาหารเมื่อกี้เห็นไหมไอ้ตูมมันไล่จ่าคูนะเมื่อกี้
ไล่แมวเรา
ไปไปไปกลับบ้านเรากันตอนนี้อันตรายมากเพื่อนเฮ้ยแมวหมากัดแมวหมากัดช่วยแมวก่อนไอ้ตูม แมวหมากัดไอ้ตูม แมวหมากัดเพื่อน
เยอะเยอะเอ้ยสับสับสับ
ขึ้นที่สูงแมวขึ้นที่สูง
ยิง
ไม่ได้กลัวกูเนี่ยเป็นเป้าละกูเป็นเป้าแทนละกลับมืดแล้วมืดแล้วไอ้ดิมกลับเร็วเพื่อน
ยิง อุ้ย มา ไอ้แมวกลับแล้ว
ตามแล็กซี่ไปกลับเข้าแคมป์เรา
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
รีบวิ่งกลับบ้านเลยเห็นแคมป์ไฟตรงกลางไหมรีบกลับเลยเพื่อน ไปครับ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 
เฮ้ยไอ้แมวอย่าวิ่งตัดหน้าหมาดิมันก็กัดหรอกไอ้ดิมเร็วโอ้
ทำเป็นไปครับไปครับ
ไอ้ปอไปไหนวะ
กูถึงแล้ว
กลับก่อนกลับก่อนกูกำลังกลับอยู่
มาไม่ทันกูแดกหมดนะเว้ยฮ่าฮ่ากูหิว
ควรหิวไหมตอนเนี้ย
กินกินกินไม่ต้องเหลือให้ปอฮ่า
เฮ้ยกูพลาดเฮ้ยกูตาย
ให้ไปรับไหมให้ไปรับไหม ไม่
มึงสอนกูแต่มึงตาย
ไม่
เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องไห้เพื่อนกูยังอยู่ดียังนอนเป็นศพอยู่ อย่าเพิ่งร้องไห้เพื่อน
แล้วเอาไงเนี่ย
เออมึงช่วยกูตัดไม้ก่อนแมว
อ๋อนี่ไงกูมีเบนเนตนี่ไง อุ้ยกูเผลอฮิวตัวเอง
เฮ้ยเอาอีกแมว
เอากูไม่รู้ว่ามันคลิกแล้วมันใช้เลยกูจะรู้ไหม
มึงแมวไปช่วยปอ จบเลย
เอาดีนะทุกคนตอนเนี้ยผมชุบชีวิตแล้วเปลี่ยนชุดเป็นกวางมาแล้วนะครับคือพวกเขาก็ยังไม่รู้ว่าผมเนี่ยฟื้นมาแล้วนะทุกคนเห็นไหมโอ้โคตรเนียนเนียนตรงไหนแต่ว่าคนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเขาอาจจะไม่รู้ว่ามีกวางตัวเล็กหรือว่าอะไรพวกนี้ด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามารอดูว่าเขาจะมี
ไม่ใช้ไม่ใช้
reaction ยังไงถ้าเกิดเห็นกวางผีแบบนี้ตอนที่กำลังเล่นนะครับและไม่มี pro player คอยช่วยดูแลแล้ว
ไม่เป็นไรเว้ยปล่อยไอ้ปอนอนไปก่อนเดี๋ยวเราจุดไฟก่อน มันใช้แต่ตัวเอง
ไม่เหลือยาแล้วใช่เหรอ
ไม่เมื่อกี้กูเจอไงแต่กูเผลอไปกดคลิกใช้
ฝนตกอีโอไอ้ดิมึงไปหาไม้หรืออาหารอุ้ยได้หนังไม้แก
เดี๋ยวกูหากระต่ายเนื้อใกล้หมดแล้วไอ้เหี้ย
พวกมึงหาของกันเลยเพื่อนเล่นเลยเล่นเลยกูก็ประมาณที่กูเคยบอกนั่นแหละว่า
กูหากระต่ายเนื้อใกล้หมดแล้วไอ้เหี้ย
มันจะเล่นประมาณยังไง
แล้วฟ้าร้องด้วยเนี่ยมันจะติดสถานะช็อกไหมอะ
โอเคนะทุกคนตอนนี้เนี่ยพวกเขาออกไปล่าอาหารครับเดี๋ยวผมจะบุกเข้ามาในแคมป์เขาแล้วขโมยของก่อนตอนนี้เราก็
กระต่ายก่อนเพื่อน
โอ้ยคือมีตกไอ้ดีม
หิวจะตายแล้วเหมือนกันขโมยทุกอย่างขโมยทุกอย่างนะครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ของทุกอย่างหาย
ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ยฟ้าผ่า ไปเร็วไปเร็วผมต้องเก็บเบอร์รี่กินก่อนนะตอนนี้ผมหิวมากนะครับ
โอ้ยคือบินตกไอ้ดีม
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไฟดับแล้วเออว่าไอ้แมว
ชิบหายแล้ว
แล้วไฟแคมป์อยู่ไหนวะหาไม่เจอไอ้ดีมเออเจอแล้วเจอแคมป์แล้วเจอแคมป์แล้วแล้วมึงปล่อย
แต่ละ
โอ้ยไฟ
ไฟดับได้ไงวะ
เกือบแล้วทุกคนเขาปล่อยไฟดับกันคืนนี้คนป่าบุกบ้านนะไม่งั้นเขาซวยแน่นะครับผีกวางอะไรไม่รู้นะครับเราไม่สนผมสนแต่บิวปกรณ์ช็อปนะครับผมแมลงปอและคูนหรือว่าสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ map Grow a Garden เต็มไปหมดเลยบริการเติม Robux map Toilet Tower Defense หรือว่า map อื่นๆเนี่ยมีหมดเลยนะครับใครสนใจลิงก์ใต้ description ได้เลย
โอ้ยทั้งหิวทั้งไฟก็น้อยโอ้แม่งเอ้ยไอ้
เอาไฟ
ปอแม่งรีบตายไปวะ ไอ้แมวมึงโยนอาหารให้มันตรงไฟดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันพวกมึงเหลือ2คนนะ2คนสุดท้ายที่ชีวิตรอดในป่าแล้วนะ
ไปก่อนค่อยกินทีเดียว
กูจะถูกโจมตีในกลางคืนกลับไปที่ไฟอ๋อมันจะมืดแล้วนี่หว่าเดี๋ยวกูทำไอวอลเพิ่มไว้ไอ้ดิม
เอาละครับตอนนี้เขา
เดี๋ยววะ
เจอมรสุมคนป่ากันแล้วนะเขาจะรอดหรือเปล่าสรุป
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาตัวล่าไม้
เอาอะไรอะตี
เขาตายก่อนเจอเราที่ฮานะครับไม่ทันได้แกล้งเลย
ไม่แล้วตัวล่าไม้อะ
ล้วงหลังล้วงหลังล้วงล้วง
นี่
ล้วงล้วงเอ้ยจับมันใส่กองไฟ
ลงหลังมอง
ระวังนะเว้ยมันมีกวางผีตัวอื่นด้วยนะตอนเช้าพวกมึงรู้ไหมเห็นอัปเดตใหม่ว่าตอนเช้ามีผีกวางตัวเล็กกันนะมึงรู้ไหมแต่ไม่เคยเจอนะครับมันเป็น Easter egg ลับเพื่อน
ไอ้แมวเรารีบตัดไม้ดีกว่าวะ
ไอ้ไม้นี่กันที่กันเนี่ยตัดไม่ได้
จะไปตัดทำไมอะทับกันด้วยดิเออมึงปลูกก็ได้นะเดี๋ยวกูไปตัดข้างนอกก่อน
<laughs>
อุ้ย ไอ้เหี้ยกวางตัวเล็กเหรออุ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยกวางตัวเล็กเหรอ
อะไร เดี๋ยวฮะ
อุ้ย กวางตัวเล็กไอ้แมวมึงเห็นปะกวางตัวเล็กมันมีกวางตัวเล็กแล้วไงไอ้ปอกวางตัวเล็กใช่ไหม
ไหนอะ
ไม่แต่มันยังไม่เคยมีใครเจอเลยนะกวางตัวเล็กกูเล่นมา
ก็กูเห็นอะแต่ไฟจะดับอีกแกไอ้แมวไม่ดูไฟเลยวะ
หาไม้อยู่กูหาไม้อยู่ไฟมันดับไวยังวะ
เฮ้ยรอบนี้เราฟูจัดเลยเว้ยดิมแต่เราลืมอะไรปะ
ลืมไปปอ
เออกูนอนแห้งตายแล้วมั้งเพื่อนกูน่าจะไม่ได้ฟื้นแล้วล่ะจมดินละพี่จุดน้อยกลายเป็นปุ๋ยนะน้องๆก็อย่าร้องไห้กันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วไออัลฟาหมาป่าเดี๋ยวมันอยู่ที่ไหนวะ
อยู่ไกลๆอะระวังด้วยนะเพื่อนอันตรายอันตราย
อ๋อนี่ปราสาทไอ้ดิมเฮ้ยเจอก็เจอ ไปยัง ไปยังไปยัง ไปยัง ไปยัง โอ้โหไม่ได้นี่วะ
เขาไปล่าของกันนะเดี๋ยวผมจะ
มีโอ้มีเพียบเลย
ขโมยฟาร์มอุ้ยมืดแล้ว กินกันรีบกินกันรีบกินกัน
ไปด้วย
ไอ้ดิมหนัง เก็บ
หนังละ
กูเก็บแล้วเพื่อนกลับบ้านก่อนมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว เห็นแล้วปะวะ เฮ้ยแมวมาแมวมาแมวมา
โอ้ยเราก็มาไกลอยู่เนี่ยโอ้ยเกือบ
กลับมาแล้ว
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะเรารูทผักนะ
เฮ้ยดีผักไปไหนวะใช่ไหม ผักเราหายปะหรือว่ากูคิดเอง
เอาเมื่อเช้ามึงเก็บไปเหรอ
กูไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บกูใช้แค่หนังกระต่ายทำซุปเว้ย
ทำไมวะผักหายแล้วเพื่อนเป็นไงวะ
ผักหายดิ
เฮ้ย
มันเหมือนมันลดลงมันมีไหมเนี่ยในแมปเนี้ยกระต่ายเอาผักเราไปเนี่ย
มันมี
ทำกันไว้ทำกันไว้
เฮ้ยทำไอวอลเหรอวะ
โถกันไอ้นี่เว้ยเขาเรียกอะไรนะคนมา loot airdrop
เริ่มมีโครงบ้านใช่ไหมโครงบ้าน
ไม่ใช่บ้านดิเขาเรียกว่าเป็นไอ้นี่สวนโอ้ย
สวนนะสวนอ่ะ
ไอ้ดิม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 มึงเห็นที่กูชี้ป่ะเห็นที่กูยิงป่ะเห็นที่กูยิงป่ะน่ะตรงนั้นอ่ะกวางเล็กกวางเล็ก
ว่า อะไรอะไร ไหน
มันจะไม่มืดดิเดินไปดูดิ
เฮ้ยหมาป่าไล่หมาป่าไล่
ดูดิ อุ้ยฟ้าผ่า
อุ้ยอุ้ยฟ้าผ่า
เฮ้ยมันมากับสายฟ้าเหรอชิบหายแล้วยิงหมาเอาแล้วกันแต่ตะกี้กูเห็นเว้ย เฮ้ยหนังหมา
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไอ้ตูม
ไหนไหนไหนโอ้ย
ตูม
ไหนไหนไหนโอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยฟ้าผ่าด้วย
ไอ้ดิ
นั่นน่ะตรงฟ้าผ่าน่ะ
ฟ้าผ่าด้วย ฟ้าผ่าพอดีโคตรสยองขวัญน่ะ
เออว่ะใช่ไหมใช่ไหมเออว่ะใช่ไหมใช่ไหมนั่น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 
อุ้ยไอ้เหี้ยฟ้าผ่ากัด เฮ้ยไปไกลก่อนฟ้าผ่า
กูให้ไปเม็ดนึงเฮ้ยกู reload เอากระสุนกูหมด
เฮ้ย
กูว่ากลับก่อนดีกว่าวะกูว่ามันเริ่มไม่ดีแล้ว กลางคืนก็อันตรายเช้าอันตราย
มันมาสอดแนมให้ตัวใหญ่ป่าวะ
เฮ้ย มันประสอดแนวไม่ตัวพ่อเหรอวะ
ตอนนี้กลับก่อนนะทุกคนตอนนี้เราจะตายนะครับเราต้องไปอยู่ใกล้แคมป์ไฟเขาไว้แบบเนียนๆหลังต้นไม้แถวแคมป์ไฟอยู่ใกล้เกินก็ไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเขาเห็นชื่อเรา
อุ้ย
เฮ้ย
ไอตูมมันอยู่หน้าบ้านเรามันอยู่หน้าบ้านเรา
เฮ้ย กูเห็นแล้วกูวิ่งผ่านวิ่งผ่านวิ่งรู้แล้ววิ่งรู้แล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วโอ้ยกูเห็นกูเห็นยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่
มันวิ่งไปไหนของมันวะ
ยังวิ่งอยู่
ตอนนี้เราหิวแล้วทุกคนเราต้องล่าอาหารจากเขาว่ะ
เออ
อ๋อคนละพันแต่ก็คือกว่าเหมือนกันนะ
เออฟังกัน
เฮ้ยมืดแล้ว
มืดแล้วมืดแล้ว
อ้าว ไอ้ดิม เฮ้ยมันไล่กูไอ้ดิมตัวใหญ่
ไหน
นี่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 
อ๋อกลับมากลับมา ไม่
มาดิ
อุ้ย
อะไรมันกลัวไฟ
ตอนนี้เหมือนเขาจะสู้กวางตัวใหญ่กันอยู่นะทุกคน
มาดิ มาดิ
ปองเงียบไปเลยวะ
อะไรแบบกูจะหลับอยู่แล้วเนี่ยมืดดึกนะดึก
กลัวโดน
อ๋อ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวเราเล่นกันตี 3เลยวะแม่งโคตรโหดกูว่าปิดไมค์เฉยมัน
เออจะตีสี่แล้ว
ไหนเพื่อน
ดึกไงกูปิดไมค์เฉยมันดึก
ถึง17ละ อ๋อ
ไอ้กวางตัวเล็กแล้วมันไปไหนแล้ววะพอตกกลางคืนไม่มีแต่กวางตัวใหญ่
มันมีกวางตัวเล็กด้วยเหรอวะสรุปเนี่ยกูหาไม่เจอเลยนะ
เสียง
เจอ
ไอ้ดิม
มันวิ่งหนีเนี่ยกูมองแล้ววิ่งหนี
ใช่เหรอ เฮ้ยเสียงกวางตัวเล็กหรือเปล่าระวังนะพวกมึงอ่ะ
กูไม่รู้กูเข้าไฟแล้วไอ้ตัวใหญ่กว่าพ่อ
เออหรือมันเป็นลูกกวางวะลูกกวางหรือเปล่าวะ
ด้วยแหละ
มันจะอยากกินแมวหรือเปล่ามันมาหาแมวหรือเปล่า
เออแมวหลายตัวเนี่ย
เออไอ้นี่ไงไอ้ดิมหนังหมาอัลฟามึงต้องใช้ไหม
นี่ใช้
ใช่เหรอกูก็ใช้เนี่ยเอาไงดีเนี่ยไปไล่ไหม
กูใส่ละ
อ้าวไอ้ที่แย่งกูอีกเฮ้ยเฮ้ยมันมา
นี่มี
มันเขาบอก
อะไร
มันกวาดถือถุง
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
กูไม่มีกระสุนยิงมันดิ
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย กวางมุดเอา
ตำนานกวางถือถุง
เว้ยผมว่านะตอนนี้กลายเป็นเราที่โดนแล้วนะครับเพราะเราโผล่ไปโดนเข้าไล่ยิงมืดแล้วเฮ้ยระวังนะ
เฮ้ยมืดอีกแล้ว
ระวังนะเพื่อนอันตรายนะเว้ยตอนดึกอะ
มาเลย
ว่าจะเอาผลผลิตเราไปเยอะเกินไปละ
สู้กวางก่อนสู้กวาง ย่าเราเป็นกวางเหมือนกันโอ้ยหมากัดหมากัด เฮ้ยเรากวางเหมือนกันไม่ใช่หรออย่าตีกันเลย ไม่ใช่วุฒไม่ใช่วุฒ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันขึ้นว่าไอ้ปอตายวะ เฮ้ยไอ้ปอม
เฮ้ยอะไรเพื่อนกูตายนานแล้ว
เนี่ยมันขึ้นว่ามึงตายตรงเนี้ย
ไปดูดิไปดูดิไปดูดิ
หรอ
นี่กูยิงนำร่องไปก่อน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เหี้ย
ก็คลิปนี้ครับแล็กซี่กับไอแมวโดนเกรียนผมไปละ